นี่จะล่อไลน์เมน ม่วงขึ้นบน แทงปกติ
คิวปกติ
<coughs>
แห่
ถอย
ซ้ายแยก
พี พี เอส ประจำที่
แถวหนึ่ง
แถวหนึ่งเซฟน้ำแข็ง
บี บี บี
แถวสองไฟ
แถวสองไฟ
แถวสอง บี ไปกลาง
ไฟแห้งไฟแห้งไฟ
Information สามสองหนึ่ง สายฟ้าจ้าซ้ายบนไม่ได้เล่นซ้ายบนไม่ได้เล่น
ซ้ายไม่ได้เล่นซ้ายไม่ได้เล่น ขวาเซฟ
ขวา
ลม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 
ถ้าคุณเชลตี้ผมขอบนนะ
ซ้าย safe ซ้าย safe
ซ้ายซ้ายซ้ายเซฟซ้ายเซฟซ้ายเซฟ
ซ้ายเซฟ
แยกกันนิดนึงนะ โอเคโอเคได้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 
เอ
เตรียมแยกนะ
แยกแยกแยก
นับหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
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 เราขอตรงนี้
คุณบัตรด้านหลังนะ สาม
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 สี่
เป็นก่อนระวังบอร์ดของพี่นะ
เออ ไม่มีวงบอยอย่างกับสงครามโลกเนี่ย
ไทมาเตอร์ เฟละ
แชร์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 
พี พี เอส ปกติ
ปกติ
เดี๋ยวไปนะเดี๋ยวรอแจกกรอบแป๊บนึง
แชร์มาที่แจ็ค ที่แจ็ค อินเวิร์ตคู่
อินเวิร์ตคู่นะ อินเวิร์ตคู่ แถวสองเซฟ
แถวสองเซฟ
แยก
แยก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 
แถวหนึ่งแชร์
ดี พี เอส เนาะ
ดี พี เอส แอดจัด
อินเวิร์ตน็อกใช่ไหม
แถวสอง
แถวสองเซฟ
หนวด
ไฟไฟ
ไฟ
ไฟ
อยู่หลังสุด
โอเค
แถวหนึ่งน้ำแข็ง
แถวหนึ่งแถวหนึ่งแถวหนึ่งน้ำแข็ง บีเป็นอย่างนั้นแหละ
ครับ
ขวาขวาขวา
ขวาเซฟ
ขวา
ขวา
เบิร์ดเลย ออกจากแทง
แชร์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 
เป็นรับ auto attack ไป รีฟ้าจะระเบิดแล้ว สายฟ้าจ้าสายฟ้า
แล้วบนเลย
สายฟ้า
ขอบนขอบน ซ้ายเซฟ
ซ้ายซ้ายซ้าย
ได้เดี๋ยวเราข้ามไปขวาให้
ซ้ายเซฟซ้ายเซฟ
โอเคครับผม
เดี๋ยวเราข้ามไปขวาให้
ออนดีฟาน
อืมอืม
อืมมิดหลอดเลยเฮีย
ลมลม
เออ
เบ็ดแล้วเส้นมาแล้วเส้นมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงล่างให้อะ
ฮาร์ดฮาร์ดตัดไปฮาร์ดตัดไป
เราขายฮิวไหม
ผสมผสมผสม
ได้แล้ว
ห้า จี ซี ดี
ห้าจุดสี่ห้าจุดสี่
ห้าจี ซีดี
ห้า จีซี ดีนะ
เดี๋ยวถ้าถ้าพี่เริ่มเต้นจะจะจะบอกอีกทีด้วยอัปเดตอีกทีนึงด้วย อืม เริ่มเต้นได้เลยพี่เริ่มเต้นได้เลย
กดยาเลยทุก
งั้น
อย่า
คนกดยากดยา
เหลือสี่ป่ะอย่างเงี้ย
อืมใช่
สอง
ปล่อยแล้ว
อ่ะไป
มีเกตมีเกต
ไปซ่อก่อน
อ่ะ
แยกนะ
แยกแยก
แย่
ดูคู่ตัวเอง
แทงคู่แทง
แทงคู่แทง
เลอร์สอง
คู่แทงคู่
คู่ฮิลเลอร์ ดี พี เอส
มีไวทัล
ฮิวพี่สามฮิวพี่สาม สวยสวยสวย
แย่
เอาแยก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 
KAMILLA โดน
ติปกติปกติ
ปกติ
ทำที่ทราบตรงนั้นเลยนะ
ต้องถูกต้อง
ดี พี เอส เป็น KAMILLA นะบนสี่อันบนสี่อันบนสี่อัน เฟนแอดเดนเฟนแอดเดน
ตีเลยตีเลย
ดู แอล บี ให้หน่อยนะ
ไอบีหน่อยไอบีหน่อยผมมีสามมิดาเละผมมีสามมิดาเละ
อ่ะฮะ
แอล บี นะเตรียม แอล บี เตรียมแอล
อ่ะฮะ
บี
อ่ะฮะ
แอล บี แอล บี
มีแล้ว
ไอบีเลย
ตายซะไอ้แกตายซะไอ้แก
เออ
ต้อง
ตาย
อุ้ย
ได้แล้วไอ้เหี้ย
ตาย
ได้
ตายตาย
ตายตายโอ้ โอ้
เด็ก
ฝ่ายนอรี่
โอ้โห
แก
โอ้จีจี
ตายซะไอ้แก
อ่า
โอ้
จีจีไอ้หนู
ไอ้เหี้ย
เออวันหลังคาไม่ลงนะครับผมขอนอนสองวัน
โอ้
อ่าอ่าอ่าครับครับ
เออ
โอ้ขอบคุณ
ครับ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 
โอ้คนดู
ตายซะไอ้แก
โอ้
คิดถูกแล้วที่หยิบเบียร์มาแดก้ไอ้สัตว์
เย ย
และที่
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นบัตรพอดในชีวิตจริงนี่หว่า
โอ้
เฮ้ยอย่าอย่าทำอย่างนี้เดี๋ยวว่าแบ่งกันบ้างดิ
โอ้กดพอร์ตไม่ให้จริง
ขอบคุณขอบคุณ
โทษโทษ
นี่หว่า
ขอบคุณดูทุกคน
โทษวันนี้เล่นพลาดเยอะเลย
ขอบคุณคนดูทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอขอโทษด้วยแม่งอารมณ์
โอ้
ผ่านเพราะผม
ร้อนเยอะมากเลย โอ้ขอบคุณสำหรับห้าสิบ
เอ๊ะ
bit ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่รู้อะแบบ รู้แค่ว่าผมนอนแบบ
โอ้
หน้าเน่า
โ
เออ
แค่ไหนก็ไป
ห
หน่อย
นอนได้ละละเมา
อ่า
ไอ้ตอน
ใช่
อ่า
นี้ผมตรงนี้
ใช่ได้นอนแล้ว
ครับ
ก็ถ่ายรูปก่อนเลย
เฮ้ยถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเลยบอกเลยถ่าย
ไปถ่ายรูปกัน
กระโดดกระโดด
รูปก่อนเลย โอ้โห
อ่า
กระโดด
แบบ
นั่งแล้วเออ
เฮ้ย
เออนั่งนั่งนะ
คุณทอมผม
เหนื่อย
ผมขอ
โอ้
อีซ้ำอีซ้ำ
เฮ้ยผมขอท่านี้นะคุณ
โอ้ยมือ
ละเมา
โอ้ขอบคุณพี่แอนสำหรับ
กู ชาไปหมด
gift sub ห้า